สวัสดีค่ะ วันนี้เอก็จะมา challenge พูดหน้ากล้อง Day เก้าแล้วนะคะ วันนี้เอได้โจทย์จากดาวลูกไก่มาว่า ให้มาร้องเพลงที่เรารู้สึกอบอุ่นหัวใจค่ะ วันนี้เอก็จะมาร้องเพลงความรักของโอโตบานนะคะ ไปลองฟังกันดูค่ะ รักคือคำคำนี้ รักคือความอดทนทุกอย่าง จริงใจให้กัน รักคือความเข้าใจ รักคือยอมอภัยทุกอย่าง อภัยให้กัน ดังดวงตะวัน ที่ยังยังยืนคู่ฟ้า ความรักจึงบังเกิดมา ให้เป็นภาษาทางใจ ให้ไว้เพื่อช่วยนำทาง คู่ใจของเรา รักคือเธอและฉัน รักคือความผูกพันยิ่งใหญ่ จากใจของเรา เพราะเราคู่กัน ดังดวงตะวัน ที่ยังยังยืนคู่ฟ้า ความรักจึงบังเกิดมา ให้เป็นภาษาทางใจ ให้ไว้เพื่อช่วยนำทาง คู่ใจของเรา รักคือความอ่อนโยน รักนำทางสู่ความสำเร็จ เป็นจริงสมใจ รักคือเธอและฉัน รักคือความผูกพันยิ่งใหญ่ จากใจของเรา เพราะเราคู่กัน ขอบคุณค่ะ